สวัสดีครับ ผมนายนานกรวงศานะครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สาขาศิลปศึกษาครับ ครับ ก็แรงบันดาลใจนะครับ ก็ขอเกริ่นเกริ่นที่มาก่อนนะครับว่า ก่อนที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้เนี่ย เราก็ได้หาตัวเองนะครับ โดยการที่เราอ่ะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สาขาศิลปศึกษา เราก็ได้ทำงานชิ้นต่างๆ แล้วก็ทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ โดยบางส่วนเราก็อาจจะไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าเคยทำมาแล้วนะครับ ครับก็ในส่วนนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นงานผลงานชิ้นนี้นะครับ เราก็เรียนนะครับ แล้วก็ได้ไปหาแนวทาง การสร้างผลงานแบบอื่นนะครับ โดยอาจจะมีการสร้างประติมากรรม สร้างวัสดุ เอ่อ สื่อผสม หรือว่ากราฟิกคอมพิวเตอร์ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่สุดท้ายเราก็มาจบที่จิตรกรรมนั่นเองครับ ครับ ก็แรงบันดาลใจนะครับ มาจากตัวเองเลยนะครับ ก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเพลงเกาหลีมาก ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีก็คือ Red Velvet นะครับ ด้วยความที่ Red Velvet เนี่ยเป็นศิลปินที่ทั้งมิวสิกวิดีโอ ทั้งอัลบั้ม หรือว่าเพลงเนี่ยนะครับ ต่างมีความที่แบบน่าสนใจ แล้วก็เป็นพวกศิลปะมากเลยครับ เลยทำให้เราเนี่ยหยิบยืมหรือว่าอ้างอิง Red Velvet เนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราจะนำมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ครับแล้วแรงบันดาลใจอีกหนึ่งอย่างก็คือคือพี่โบปานทิตาบุญมีสบายนะครับ ก็คือศิลปินไอดอลของผมเลย ก็คือพี่เขาเนี่ยครับถ่ายทอดงานออกมาได้มีลักษณะเด่นแล้วก็มีความสนุกหรือว่าความเคลื่อนไหวตลอดเวลาทำให้เราดูภาพของพี่เขานั้นมีแรงบันดาลใจในการทำงานมากเลยครับ ก็เลยนำพี่เขาเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจอีกอันนึงนะครับ ด้วยสองสิ่งนี้นะครับเราก็รวมกันแล้วก็สร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ผลงานที่เราถ่ายทอดออกมานะครับ เป็นจิตรกรรมสีน้ำมันนะครับ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบแฟนตาซีนะครับ ที่เนี่ยยังอิงความเป็นจริงนะครับ แต่แต่ก็มีเหนือจริงนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะเล่าเรื่องผ่านตัวเรานะครับ แล้วก็นำเราเข้าไปอยู่ในผลงานนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับว่ากว่าจะมาเป็นผลงานชิ้นนี้เราสร้างสรรค์ยังไง แล้วก็เราทำยังไง โดยในคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้นะครับ เราจะมีการบอกวิธีการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ อยู่อยู่ในคลิปนะครับ ก็ไปติดตามกันได้เลยครับ
ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องร่างภาพของเรานั่นเองครับ โดยการร่างนะครับของเราเนี่ยก็จะร่างตามในแบบที่เราเนี่ย ยื่นหัวข้อเลยครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการลงสี โดยก่อนลงสีเราจะลง linseed นะครับ เพื่อให้เฟรมนะครับไม่ดูดสีของเรานะครับ ครับเราลงสีไปให้ทั่วเลยนะครับ ลงให้เต็มไปเลยครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมวลขึ้นมานะครับ ครับการระบายสีของเรานะครับ จะเป็นการใช้สีน้ำมันในการระระบายนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ under painting นะครับ คือสามารถเติมได้ตลอดนะครับ ครับก็ ในการทำงานนะครับ เราก็ดูด้วยนะครับว่า
องค์ประกอบของภาพเนี่ย เหมาะหรือยังสมบูรณ์หรือยังแล้วก็สีนะครับ ให้ดู ไม่ ไม่จี๊ดจ๊าดเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปครับ ให้มันสมดุลกันครับ จัดองค์ประกอบให้ดีแล้วก็ ภาพก็จะสมบูรณ์ขึ้นครับ
ครับในรูปเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนแบบบ่อยมาก เพราะว่าความคิดนะครับ คือพุ่งมาตลอดก็ทำให้ผมเนี่ย ทำไปเรื่อยๆครับ จนเจอแบบที่ผมเนี่ยต้องการครับ ครับก็ปรับนั่นนี่นะครับ แล้วก็เป็นงานที่สำเร็จครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับขั้นตอนการทำงานนะครับครับ อาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการทำงานนะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นสื่อการเรียน ซึ่งเป็นสื่อการเรียนแบบสื่อการเรียนแบบวิดีโอนะครับ ก็จะมีทั้งขั้นตอนแรงบันดาลใจในการทำงานต่างๆนะครับ ก็ผู้ใดที่สนใจเพิ่มนะครับ เราก็จะมี fan art นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อชิ้นหนึ่งนะครับ ที่บอกข้อมูลแล้วก็ความรู้ เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยใต้ลิงก์นี้นะครับ เราจะใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ครับ ครับ ถ้าหากใครสงสัยอะไรก็สามารถ แสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์นะครับ มาใต้โพสต์นี้เลยนะครับ ก็จะตอบเรื่อยๆครับครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครูอาจารย์ ผู้สอน ที่ได้ความรู้ ในการ เรียนนะครับ ตั้งแต่ระยะเวลาปีหนึ่งจนถึงปีสี่นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้สร้างสรรค์ผลงานตัวจบศิลปะนิพนธ์ของเราเนี่ยเป็นผลงานชิ้นนี้ที่เราพึงพอใจมาก แล้วก็เป็นผลงานที่เราอยากถ่ายทอดมากครับ ครับก็ผู้ในส่วนเกี่ยวข้องก็ขอขอบคุณบิดามารดาแล้วก็ครอบครัวนะครับที่ support ตลอดแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่คอยช่วยเหลือตลอดครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ สนใจในงานนะครับ ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ